สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง Gaming TV นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิว map นะครับ เป็น map แนว RPG เนาะ ถ้าเสียงแปลกหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในที่นี้ด้วยเนาะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิว map RPG ง่ายๆเล่นไม่ยากนะครับ ซึ่งเริ่มเกมมานะครับ ก็จะมีร้านขายของนานาชนิดนะครับ แบบนี้เนาะ จะมีทั้งร้านขายอาหารและขายดาบนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เล่นไม่ยากเลยครับ แล้วก็แค่เข้าเกมมานะครับ เราจะมีดาบอยู่เล่มหนึ่งเนาะ เราต้องเดินทางไปเพื่อฆ่า monster นะครับ เพื่อฟาร์มของด้วยมิตินี้นะครับ มันก็จะมีด่านให้เลือกไปมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะมีดัน1ดัน2ดัน3นะครับ จริงๆต้องเขียนว่าด่านไม่ใช่เหรอ โอเคครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์ด้วยนะครับ แล้วก็มีด่านที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปฆ่ามอนแล้วก็อัปเกรดเลเวลตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆเนาะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างเลยมากนักนะครับ ก็จะทำการฆ่า monster ไปนะครับ เราจะทำการฆ่าดังโงะนะครับ เพื่อเก็บเงินแล้วก็เก็บไอ้นี่ครับชิ้นส่วน monster เพื่อเอาไปซื้อดาบได้นะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมนั้นได้ทำการเปย์นะครับด้วยการซื้อร้านค้าเขานะครับ ผมก็เลยได้ดาบไอ้นี่อย่างรวดเร็วนะครับ ได้ดาบเงินอย่างรวดเร็วเนาะ ผมก็จะทำการเดินไปนะครับ แล้วพาท่านผู้ชมไปสำรวจคร่าวๆว่ามีอะไรมั่งสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องไปทำนะครับ นี่ไม่ใช่ map ผมนะครับ เป็น map ของน้องคนนึงที่เขาส่งมา อยากให้ผมรีวิวก็จัดให้ครับ เขาอุตส่าห์ติดตามแล้วขอให้เรารีวิวทั้งทีเนาะ แล้วก็ต้องนี่หน่อยนะ ใครที่อยากให้ผมรีวิว map อะไรผมก็ส่งมาได้นะครับ แต่ว่า ค่อยๆส่งมาทีละคนนะ จะให้รีวิวของทุกคนหมดก็ไม่ได้นะ ส่วน map ใครที่ผมรีวิวแล้วไม่ต้องส่งซ้ำให้คนอื่นที่เขาอยากให้รีวิวให้เขาส่งมาบ้างนะครับ ให้เขามีโอกาสบ้างเนาะ ผมจะรีวิว map น้องคนละ map เท่านั้นนะครับ คือสมมุติผมรีวิว map ของน้องคนนึงได้แค่ map เดียวนะครับ ผมรีวิวคนละ map เท่านั้นนะ ห้ามนะครับ ไม่เอานะครับ ไม่เอา map 2 map นะ ผมไอ้นี่รีวิวให้แค่คนละ map เท่านั้นนะ ส่งมาได้นะครับ แต่มีข้อแม้น้องคนนั้นต้องติดตามด้วยนะ ผมก็จะรีวิวให้ นี่ก็จะเป็นร้านขายดาบนะครับ นี่เลยครับ ลุงคนนี้นะครับเขาจะขายดาบธรรมดานะครับ ดาบที่ฟาร์มได้ด้วย monster ส่วนนี้ก็จะเป็นดาบวิเศษที่ต้องไปหาชิ้นส่วนวิเศษมา craft นะครับ แล้วก็มาแบบมาตั้งนั่นแหละครับ มาซื้อของเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตามทางนะครับ ผมอยากให้มีเช้ากลางวันกลางคืนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลังจุเวทมนต์นะครับทำสวยมากๆเลยนะครับ จะมีคนขายคลังเวทมนต์อยู่นะครับ เป็นมนุษย์แกนโลกเนาะ ซึ่งไม่ตีนะครับ เป็น plugin เนาะ นี่ก็คือหน้าปก map ของเขานะครับ ผมก็จะทำการออกเกมแล้วให้ไลค์เขานะครับ เอาละผมจะวิจารณ์ในแง่บวกแล้วกันนะครับ เพราะเกมของน้องเขาทำดีเนาะ เราจะมาสอนอะไรเพิ่มๆอีกมากมายเนาะต้องขอบคุณน้องเขาจริงๆนะครับ ที่ส่ง map มาให้รีวิวเนาะ โอเค หวังว่าน้องคงจะถูกใจนะ ที่ต้องมารีวิวสั้นๆ เพราะว่ามีอะไรต้องไปทำนะครับ งานที่จะมาว่างนะครับ โอเคครับ พอผมรีวิวเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะให้ดูหน้าตา map น้องเขาแล้วก็ ID นะครับ เอา ID ไปเล่นได้เลยนะครับ ใครสนใจจะเล่นมา